สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมายืนถ่ายคลิปอยู่ตรงบริเวณพื้นที่ของที่หยุดรถไฟบางซ่อนครับก็เป็นที่หยุดรถไฟที่ตั้งอยู่ในแขวงบางซื่อเขตบางซื่อในกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาเย็นฮะก็ตอนนี้นี่เป็นช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีครับก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาถ่ายคลิปบรรยากาศของที่หยุดรถไฟบางซ่อนให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆครับของที่หยุดรถไฟบางซ่อนครับสังเกตนะว่าจะมีพวกรถยนต์จอดเรียงรายกันอยู่หลายคันเลยนะฮะ เพราะว่าจุดบริเวณใกล้ๆกับที่หยุดรถไฟบางซ่อนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่ตั้งของเนี่ยครับที่ผมชี้ให้ดูเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะตรงนี้เนี่ยจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนนะครับก็จะเป็นสถานีบางซ่อนนะฮะจะมีเส้นทางการเดินรถจากตรง สถานีกลางบางซื่อนะครับมาที่สถานีบางซ่อน สถานีบางบำรุแล้วก็จะไปปิดท้ายที่สถานีตลิ่งชันนะครับ แล้วก็ อีกโซนหนึ่งเนี่ยจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มนะครับก็จะไปทางโซนดอนเมืองรังสิตอะไรพวกนั้นนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เห็นบรรยากาศรอบๆเลยนะครับของ สถาที่หยุดรถไฟบางซ่อนนะครับที่อยู่ในเขตบางซื่อนะฮะ เนี่ยครับก็จะเป็นบริเวณจุดของ ชานชาลาแล้วก็จะเป็นบริเวณทางรถไฟนะครับ ก็สำหรับจุดตรงนี้เนี่ยจริงๆหลายคนอาจจะคิดว่ารฟท.เขาได้มีการยกเลิกหรือว่ายุบไปแล้วนะแต่ปัจจุบันเนี่ยที่หยุดรถไฟบางซ่อนเนี่ยยังเปิดใช้งานปกตินะครับแล้วก็ยังมีรถไฟบางขบวนเนี่ยเข้ามาเข้าจอดรับส่งผู้โดยสารนะฮะ อย่างขบวนล่าสุดนะครับเพิ่งผ่านไปเมื่อไม่กี่นาทีนี้เองฮะก็จะเป็นรถพิเศษชานเมืองขบวนสามห้าห้านะครับก็จะมีต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ จะไปสิ้นสุดที่สถานีปลายทางก็คือสถานีสุพรรณบุรีนะครับ แต่ในช่วงวันธรรมดาแบบนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาจะวิ่งไปถึงสุพรรณบุรีหรือเปล่าครับหรืออาจจะไปหยุดสิ้นสุดที่แค่ตรง สถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุกในจังหวัดราชบุรีนะฮะ นี่ก็เป็น บริเวณพื้นที่รอบๆครับเนี่ยครับตรงนี้ก็คือ สถานีรถไฟฟ้าสถานีบางซ่อนนะครับเนี่ยครับตรงจุดตรงนี้ก็มีสะพานลอยเดินข้ามด้วยนะ ก็จะไปข้ามไปอีกฝั่งถนนหนึ่งนะครับ จุดตรงนี้นี่ก็ถือว่าเป็นจุดที่ เป็นย่านชุมชนเหมือนกันนะครับแล้วก็ จะเป็นย่านที่จะมีผู้คน อาศัยอยู่กันพอสมควรนะครับมีพวก โครงการคอนโดมิเนียมผุดขึ้นมานะฮะ เพราะว่ามีสถานีรถไฟฟ้าทางรถไฟฟ้าสายสีแดงครับแล้วก็บริเวณจุดด้านฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นเส้นทางเดินรถของรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ ก็จะมีเส้นทางไปทางเตาปูนนะฮะนะครับที่ผ่านไปเมื่อสักครู่เนี่ยฮะ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีม่วงก็จะไปทางโซนจังหวัดนนทบุรีนะครับ ไปทางสถานีพวก วงสว่างสถานีอย่างตลาดบางใหญ่นะฮะ แล้วก็ช่วงเย็นๆแบบนี้นี่เราสังเกตครับว่าจะมีพวกบรรดาผู้คนน่ะมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับเพราะว่าจุดตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะฮะ ก็สามารถออกกำลังกายกันได้แบบเพลินๆเลยนะครับสำหรับจุดของที่หยุดรถไฟบางซ่อน ในอดีตเนี่ยสำหรับสถาที่หยุดรถไฟบางซ่อนตรงนี้เนี่ย เขาว่ากันว่าเคยเป็นสถานีรถไฟนะครับแล้วก็มีสถานะเป็นสถานีรถไฟชั้นสี่ แล้วก็ตั้งอยู่ในเส้นทางรถไฟสายใต้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการยุบลงมาเหลือเป็นแค่ที่หยุดรถไฟเท่านั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดของบรรดา ที่นั่งของบรรดาผู้โดยสารนะที่จะมานั่งรอรถไฟกันตรงจุดนี้นะ คือรถไฟสายใต้นะก็จะมีรถไฟแค่บางขบวนเท่านั้นนะที่จะมา เข้าจอดรับส่งผู้โดยสารตรงนี้ครับอย่างที่ผมพูดเอาไว้เมื่อสักครู่ครับก็จะเป็นรถชานเมืองนะครับขบวนสามห้าห้านะครับกรุงเทพสุพรรณบุรีครับ ก็มีแน่ๆหนึ่งขบวนมาเข้าจอดรับส่งผู้โดยสารที่ตรงที่หยุดรถไฟบางซ่อนตรงนี้นะครับ ตรงจุดนี้ก็รู้สึกว่าจะมีหลังคาด้วยนะเป็น จุดนั่งรอรถไฟของ บรรดาผู้โดยสารนะครับ ก็อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าบางซ่อนเลยนะครับ สถานีรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะไปทางโซน บางบำรุแล้วก็สถานีตลิ่งชัน ส่วนถ้าจะเป็นรถไฟทางไกลเนี่ยก็เท่าที่ผมรู้มาก็จะมีแน่ๆหนึ่งขบวนครับ ขบวนชานเมืองครับสามห้าห้านะครับ ก็จะมีเส้นทางไป ชุมทางตลิ่งชันนะไปศาลายาไปนครปฐมนะฮะ ไปชุมทางหนองปลาดุกนะครับ แล้วก็ จะมีไปที่สุพรรณบุรีด้วยนะครับแต่สุพรรณบุรีเนี่ยอาจจะไม่ได้วีไม่ได้มีวิ่งทุกวันนะฮะ อาจจะมีวิ่งเฉพาะเป็นบางวันเท่านั้น นะครับบรรยากาศที่ผมถ่ายคลิป ให้ชมกันเรื่อยๆครับ ส่วนหนึ่งที่ก็เป็นจุดของ ทางรถไฟสายใต้นะฮะส่วนตรงจุดตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของ รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ กับบรรยากาศในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะฮะ ตรงที่หยุดรถไฟบางซ่อนนะครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของที่หยุดรถไฟบางซ่อนครับที่ตั้งอยู่ในแขวงบางซื่อเขตบางซื่อของกรุงเทพมหานครก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ